นะครับมันจะมี Service Day นะครับ Service Day คืออะไรนะครับ ก็คือการที่เราเอาอุปกรณ์นะครับไปซ่อมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าแรงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวนี้เลยครับ matepad Pro นะครับที่ผมใช้มาน่าจะ สาม ปีได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับใช้อึดมากถึกมากนะครับ การใช้งานนี่ใช้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ดูจากสภาพนะครับคีย์บงคีย์บอร์ดนี่เยินมากเลยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างของตัวแท็บเล็ตนะครับ จะบอกว่าตอนนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่านะครับตอนนี้นะครับผมใช้งานอยู่สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆผมจะพูดให้ดูนะครับ เวลาผมใช้ผมใช้อย่างเงี้ยตั้งคีย์บอร์ดนี้บ่อยๆเลยนะครับ ช่วงหลังๆนี่ผมรู้สึกว่าทำไมมันตั้งแล้วมันชอบหลุดเนี่ยนี่หน่อยก็หลุดละทำไมมันไม่ไม่ดูดเหมือนเดิมเอ๊ะแม่เหล็กเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผมมาวิเคราะห์ดูนะครับ นี่นะฮะ พอมาจับดู ข้างหลังนี่รู้เลยนะครับ ดูจากกล้องนี่ไม่รู้รู้เปล่านะฮะ มันบวมครับนี่ แบตบวม ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ การใช้แท็บเล็ตจนแบตบวมผมยังไม่เคยใช้ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่านี่นะครับ บวมแสดงว่าใช้แบบเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ไปแล้วก็ชาร์จไปใช้ไปชาร์จไปมันก็เลยแบบอาจจะถึกนิดหน่อยนะครับ โดยรวมนะครับก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนแบตนะครับ ก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้มา ให้เพื่อนๆได้ทราบหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคาแบตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาดูกัน วันนั้นนะครับผมสอบถามไปทาง support นะครับ ซึ่งแชทอยู่ในในแอปมันนั่นแหละนะครับเขาบอกว่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว Wi-Fi Only นะครับ รุ่น matepad Pro จอ สิบจุดแปด นะครับ นี่ ราคานะครับแบตเตอรี่นะครับ แปดร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ตัวนี้ แปดร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ราคาดังกล่าวนะครับยังไม่รวมภาษีนำเข้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ และภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นไปเป็น เก้าร้อย กว่าหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าซ่อมนะครับ ค่าซ่อมเขาประมาณนะครับ ห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับ นะฮะแต่ว่านี่นะครับข้อดีนะครับของ Huawei นะครับ มันจะมี Service Day นะครับ Service Day คืออะไรนะครับ ก็คือการที่เราเอาอุปกรณ์นะครับไปซ่อมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าแรงนะครับ นะฮะซึ่งรอบนี้นะครับที่ใกล้ๆเลยจะถึงก็คือวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายนนะครับ ปีนี้นะครับนะผมก็จะนำเครื่องเนี้ยไปซ่อมนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเสียค่าแรงนั่นเองนะครับห้าร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องแบตนะครับ หรือว่ามือถือหรืออะไรของ Huawei ทั้งทั้งหลายนะครับ ก็นำไปซ่อมได้เลยนะครับ สามถึงห้า นี้นะครับ น่าจะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ แต่ว่าสถานที่นี่ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะแต่ก็มีเล็งๆไว้แล้วแหละว่าแถวๆบ้านน่าจะมีอยู่นะครับ อืมประมาณนี้ ก็จะมา บอกให้ฟังนะครับว่าตอนนี้มีปัญหาแล้วสำหรับ matepad Pro ของผมนะครับ นี่ใช้ตั้งแต่มีคีย์บอร์ดมีปากกานะครับปากกาที่ยังใช้ดีอยู่เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับทางศูนย์นะครับบอกว่า ให้สำรองข้อมูลเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการล้างหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมคิดว่าผม จะไม่ ไม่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 สำรองคืออาจจะสำรองแหละแต่ว่าผมจะไม่รีเซ็ตเครื่องหรืออะไรนะครับจะลองดูว่าการเปลี่ยนแบตเนี่ยมันจะต้องถึงขั้นต้องล้างเครื่องหรือเปล่าหรือว่าเราต้องรีเซ็ตเครื่องหรืออะไรหรือเปล่านะครับข้อมูลเราจะหายไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับจริงข้อมูลผมว่าไม่เยอะหรอกเดี๋ยวผมจะดูซิว่าเปลี่ยนแบตมันจะกระทบกับข้อมูลไหมแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับอ่าโดยรวมประมาณนี้ครับเดี๋ยวหลังจากซ่อมเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ อ่าแล้วก็สถานการณ์ของแบตบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับแบตอันนี้ ผมยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับความอึดของมันนี่ยังใช้ได้ดีเลยนะฮะ อืมแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาแบบแบตฮวบหรืออะไรเลยนะครับแต่ว่าบวมอย่างเดียวนั่นเองนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วหรือยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับว่า มันโอเคไหมแบตใหม่ดีไหมนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับบาย ก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ